เผ็ดร้อนแต่ไม่ถึงกับน้ำตาไหล ขนลุก รู้สึกหนาว สวัสดีทุกคน ตามคำสัญญาที่เราได้ให้ไว้วันนั้นว่าเราจะมากินมาม่าเผ็ดชีสตัวนี้ นี่เห็นเปล่า มาใหม่เลยนะตัวเนี้ย ความเผ็ดเท่าตัวเดิมเลย เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหน เดี๋ยวขอตัวไปต้มก่อน นี่ข้างในก็จะมี เครื่องปรุง อันนี้น่าจะเป็นชีสอะ ใช่แหละ ก็นี่เป็นพริกที่เผ็ดๆ เส้นก็เป็นสีเดิม สีดำ เราจะกินแบบไม่กินน้ำนะ ว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหน เพราะว่าเราเป็นคนที่กินเผ็ดได้อยู่แล้วสบาย มาดิครับ ตอนนี้มาม่าเราเข้าที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงแล้วก็เริ่มกินกันเลย มันจะเผ็ดสักแค่ไหน พริกไปก่อนเลยนะครับ นี่ อ๋อ มันเป็นชีสสีส้มๆอ่ะ นี่แบบเนี้ย เห็นไหม เป็นผง สีส้มๆอ่ะ นี่ ปรุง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  มันจะเป็นสีนี้ ชีสจะเป็นสีส้ม เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะทุกคน เราจะไม่กินน้ำ เราจะกินยาวๆจนกว่ามันจะหมด แล้วดูว่ามันจะเผ็ดขนาดไหน ระหว่างนี้จะบรรยายรสชาติไปด้วย ขอกินทีละนิด เผ็ดเหมือนเดิม อารมณ์เหมือนคาโบนาร่า คาโบนาร่าเผ็ด กินเข้าไปคำแรกก็คือเผ็ดมาก่อนเลย แล้วก็จะมีกลิ่นชีสหอมๆ
เผ็ดเท่าเดิม
เนาะเผ็ดเท่าเดิมเนาะ ชีสไม่ได้มีผลอะไรเลย เผ็ดเท่าเดิม สำหรับใครที่แบบท้องว่างๆไปกินไม่แนะนำ แนะนำให้ลองท้องด้วยอะไรก่อนสักนิดนึง ไม่งั้นจะแสบท้องเลยอะ เผ็ดมาก กินแล้วก็กิน อยากกินแล้วก็กิน กินขนมก็ได้ ตอนนี้เหงื่อเริ่มแตกแล้ว จะไม่มีการกินน้ำจนกว่าจะหมดกระป๋องนี้
เปิ้นชอบ ถ้าเป็นคาโบนาร่าเปิ้นชอบนะ
ในกล้องเห็นหรือเปล่าว่าเหงื่อแตก กินเองครับ เผ็ด ร้อน เผ็ดแล้วก็ร้อน เผ็ดร้อนแต่มันถึงกับน้ำตาไหล ขนลุก รู้สึกหนาว เราขอท้าลองนะคะ เพื่อนๆใครที่กินโดยที่ไม่กินน้ำได้จนหมดเนี่ย สุดยอดเราก็ทำได้เช่นกัน แต่ขอเวลานิดนึง ไปใกล้จะหมดแล้ว เหลืออีกนิดเดียวจะหมดแล้ว จะหมดแล้วมาอีกสองคำ หมอครับอีกคำเดียว เคี้ยวหมด เนาะ คมไปหัว สำหรับใครที่ชอบกินชีสกินอันนี้ได้เผ็ดเหมือนกันเผ็ดเหมือนสีดำเลยแต่ถ้าใครแบบไม่ชอบกินชีสอะไรอย่างเงี้ยก็กินสีดำอร่อยเหมือนกันถามว่าเผ็ดมากเผ็ดน้อยต่างกันแค่ไหนแทบแยกไม่ออก เผ็ดเหมือนกัน ต่างกันแค่กลิ่นหมดแล้ว หมดแล้ว แต่ครั้งแรกที่ลองกินอะกระป๋องดำอะเราไม่รู้ว่าความเผ็ดมันประมาณไหนเราไม่ได้คาดหวังไว้น้ำตาไหล น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว อันนี้ก็ กินไปเรื่อยๆ ก็ มีน้ำมูกไหลนิดหน่อยแล้วก็เหงื่อออกนิดหน่อยเพราะว่าเราเป็นคนกินเผ็ดเรากินได้แบบเนี้ยถ้ามีโอกาสก็จะทำคลิปกระป๋องดำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กินกับไก่ KFC ที่มีซอสเผ็ดรับรองว่าสุดยอดแน่นอนวันนี้ขอตัวลาไปกินน้ำก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again tomorrow ไปแล้ว